กระบะยกสูง 4 ประตูออโต้วันนี้จัดตัวไมล์น้อยมาให้คุณพี่ค่ะ ราคาดีเลขไมล์ 81,000 กิโล ราคาเพียงแค่ 569,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้น สภาพตัวรถสวยเลย 4 ประตูออโต้นะคะ เดิมตัว E Plus เครื่องยนต์ 2.4 นะ เป็น Double Cab Prerunner ภายในสวยคุณพี่คุมโทนมาดำทั้งหมดเลยภายในใครที่สนใจหารถไปใช้งาน อย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันพอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองเนี่ยสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้ว แน่นอนค่ะคุณพี่วันนี้อยู่กับหนูนะคะที่บริษัทธออโต้สำนักงานใหญ่มีนบุรีนะคะได้ดูรถสวยคัดเกรดมาให้อีกหนึ่งคันคุณพี่ วันนี้นะคะนำกระบะออโต้4ประตูมาให้ดูนะ บอกเลยว่าตัวรถที่ไมล์น้อยนะคะ ราคาดีฟรีดาวน์ได้ใช้เรทดอกเบี้ยรถเก๋งได้นะคะเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ 2.69% คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนะคะ ตัวรถเนี่ยจะได้เป็นปี 2019 เลขไมล์ 81,000 กิโลนะคะ กับกระบะ Revo 2.4 E Plus นะคะ เป็นตัว Double Cab Prerunner นะคะ 569,000 บาทค่ะคุณพี่ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนะคะ ใครที่สนใจหารถไปใช้งานอยากเข้ามาลองขับมาลอง test drive คุณพี่เข้ามาได้เลยทุกวันนะคะ บริษัทเปิดทุกวันโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z นะคะ ตัวรถสวยมากๆนะคะ คันนี้นะ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่าง โทรเข้ามาสอบถามได้ แอดไลน์มาก็ได้คุณพี่ ไฟหน้านะคะจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาให้ ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาให้ครบ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full LED นะคะ กระจังหน้าแบบเต็มใบนะคะ เป็นโครเมียมตัดกับตัวที่เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลยนะคะ 8กไก่สสลา9300 เหลี่ยมบอดี้แก้มข้างมาเดิมหมดไม่มีร่องรอยนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะฟรีดาวน์ได้ขอรายได้ 20,000 บาท อายุงานเกินปี ไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโร มาจัดได้เลยไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะ ในส่วนของแม็กจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะคันนี้ ยางใหม่นะคะ ปี 2023-24 เลยนะคะคุณพี่สภาพสวยนะ แต่ว่าดอกยางเนี่ยเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าถ้ายางมันเก่ามันเสื่อมสภาพนะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะคุณพี่ยกเซตเลย 4 เส้นนะคะ แล้วดูให้นะคะ ตัวยาง ดิสเบรกคู่หน้านะคะ ในส่วนของบันไดแก้มข้างมีมาให้นะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าโลโก้ไฮลักซ์สวยๆนะคะ มือเปิดเป็นโครเมียมแท้4บานนะคะ คันนี้ 569,000 นะ แผงประตูนะคะจะได้เป็นสีดำล้วนตัดกับโครเมียมนะคะ นี่เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้หัวน็อตนี่ให้ดูหัวน็อตซุ้มเสาบีไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลา การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะสวยๆเลย ตัวเบาะนะคะเขาจะมาเป็นเบาะผ้านะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้าเดินด้ายมาสีขาวหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะแล้วก็ได้ในส่วนของการปรับโหมดการขับขี่ได้นะคะเป็น Eco Mode เป็น Eco Mode Power Mode ได้ คอนโซลตรงกลางก็จะตกแต่งดีไซน์มาเป็นโครเมียมตัดกับสีดำตัวนี้จะมีจอกลางทัชสกรีนมาให้พร้อมกับกะระยะถอยจอดนะคะกระจกตัดแสงจะได้เป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตนะคะสภาพสวยๆแบบนี้ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมลำโพงข้างแก้มมีมาให้นะคะคันนี้จะได้เป็น4ประตูเกียร์ออโต้นี่เบาะตอนที่2ด้านในสภาพสวยเลยนะคะมีที่พักแขนกั้นกลางมาให้เบาะตึงๆนะสภาพใหม่ๆนะคะหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้าน เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะให้ดูก่อน นี่พวกหนูรับประกันให้นะคะรับประกันให้ทุกจุดเลยนะคุณพี่ถ้าตัวรถมีพลิกคว่ำชนหนักนะคะนำรถมาคืนได้เลยนะเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะคะ ด้านหลังเนี่ยสภาพสวยเลยนะคะแม็กอัลลอยเดิมกริปนะคะ สติกเกอร์มีมาให้นะคะข้างแก้มมีมาแล้วเรียบร้อยนะคะไฟท้ายนะคะจะเป็นไฟ LED นะ บอดี้กันชนนะคะสภาพเดิมไม่มีร่องรอยนะคันนี้จะได้ในส่วนของกล้องถอยเดิมโรงงานแบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะคะแล้วก็คันนี้ไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยจะเป็น LED นะคะตอนนี้เป็นกล้องมือเปิดเป็นโครเมียม ให้ดูในส่วนของหัวน็อตนะคะฝากระโปรงด้านหลังนะฝาท้ายนี่ เดิมๆกริบๆนะคะไม่มีขยับเลยหัวน็อตไฟท้ายไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคะ เนียนตาเลยคุณพี่น่าใช้งานนะคะคันนี้เป็นรถปลดระวางอีกหนึ่งคันนะคะ แม็กไลเนอร์สภาพสวยไม่มีร่องรอยกินเนื้อนะคะน่าเอาไปใช้งานต่อนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะออกรถ0 บาทได้เลยไม่ต้องหาคนค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะมาซื้อได้เลยนี่ สภาพเนียนกริบมากๆใครหาอยู่ให้รีบโทรเข้ามานะคะช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วนะ ไปเร็วมาเร็วนะคะรุ่นนี้นะเข้ามาแล้วก็ออกไปเร็วกันมากๆนะคะยิ่งเป็นสีขาวเนี่ยนะตัวเขาชอบเล่นกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆใดสนใจให้รีบทักมาได้เลยนะ สวยนะคะสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ ไม่มีร่องรอยแรงสิ้นนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้อีกหนึ่งคัน นี่ มาดูนะคะด้านผู้ขับนะ กระจกนะคะออโต้นะคะ1บานแล้วก็แมนนวล3บานเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้า เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละ หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะตัวนี้นะน้ำมันก็ใกล้จะหมดด้วยนะคะ อ่ะไม่เป็นไรสตาร์ททิ้งให้ดูแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ให้ดูหัวน็อตก่อน สวยทุกมุมนะคะโครงสร้างเดิมทุกจุดนะคะ แผงประตูก็ดำล้วนนะ คันนี้เลขไมล์ 81,099 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคุณพี่ dim หน้าจอได้นะคะ รับโทรสั่งการด้วยเสียงไว้เสียงได้ แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียง ลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมด เป็นหนังเดิมแบบนี้นี่ ลดเสียงนะคะ มันจะไปขึ้นตรงหน้าจอ เห็นไหม พวงมาลัยเดิมนะคะ ตัวหน้าจอตรงนี้มันจะกะระยะถอยจอดให้ด้วยนะคะ ตัวนี้หนูเปิดฝาท้ายเนาะกล้องมันจะตกนะคะ แต่จริงๆก็ใช้งานปกตินะคะ มันกะระยะถอยจอดให้นะคะ จอเนี่ยจะได้เป็นจอเดิมโรงงานนะ ตัวนี้ก็จะรับในส่วนของระบบเครื่องเสียง USB นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ โทรศัพท์ของเราเนี่ยบลูทูธแบบไร้สายนี้ได้เลยนะคะนี่ เห็นไหมมันเปลี่ยนเล่นได้นะคะบลูทูธระบบเสียงนี่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์เราได้ มันจะขึ้นการค้นหามาให้เลย วิทยุ FM AM ได้หมดนะคะ DVD เล่นได้ CD ใส่ได้นะคะ มีเชื่อมต่อตำแหน่ง USB มาให้นะคะ AUX ให้ Power Outlet นะคะ มีให้หมดเลย แอร์แบบปรับอนาล็อกนะ สภาพสวยนะคะ คันนี้เอาไปใช้งานกันได้ยาวๆ ช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งที่เก็บของเล็กน้อย เปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ นี่ช่องเก็บสัมภาระด้านในมีมาให้ หลังคาด้านบนสะอาดสะอ้าน ไฟเก๋งเป็นสีส้ม มีช่องเก็บแว่นตานะคะ ที่บังแดดมีมาให้ มีกระจกมา1บาน หลังคาสะอาดสะอ้านน่าใช้งานคุณพี่คะคันนี้ไมล์ 80,000 ราคาเพียงแค่ 569,000 บาทนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้น ท่านใดสนใจนะคะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อย อยากมาลองขับมาลอง test drive มากันก่อนได้นะคะ แวะมาดูได้เราอยู่ตรงมีนบุรีเอง พี่ๆละแวกใกล้เคียงเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยวหนูพาพี่ๆเข้าชมห้องเครื่องยนต์กันด้วยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์คุณพี่ค่ะ คันนี้ก็พาเช็คหัวน็อตก่อนนะ นี่หัวน็อตไฟด้านหน้าไม่มีร่องรอยนะคะ ไฟหน้าไทโคอิโตะเดิมโรงงานนะ รูกลมนะคะ วงรีทุกอย่างอยู่ครบ สปอตเมดอาร์คหัวน็อตนะคะหม้อน้ำ coolant สภาพเดิมๆฉลากคำเตือนทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ไฟหน้าเดิมนะ แบตเตอรี่ของเหลวนะคะ เราเปลี่ยนถ่ายให้นะคะคุณพี่ แผ่นเพจจะอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสำหรับ Revo รุ่นนี้นะ เลขเครื่องเลขหางตรงเช็คตรวจสอบได้แจ้งปีผลิตชัดเจนนะคะปี 2019 มกเดิมโรงงานกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูป หัวน็อตเดิมๆ สวยๆนะคะ แท่นเครื่องแห้งสนิทเป็นเครื่องเดิมโรงงานนะบล็อกเครื่องเดิมๆ ไม่มียกเครื่องโอเวอร์ฮอนนะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้สำหรับแบตเตอรี่ของเหลว หม้อน้ำ coolant กรองอากาศ ปั๊ม ABS ช่วงล่างสายพาน timing สายพานใดๆก็ตามเราดูแลให้หมดเลยนะคะโครงสร้างเดิม body เดิมจากโรงงานรับประกันการันตีให้กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะสภาพสวยๆหัวน็อตเดิมๆฝากระโปรง ปั๊มเดิมโตโยต้านะคะรูกลมทุกอย่างอยู่ครบสภาพสวยฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพ 100% นะคะมีร่องรอยตามการใช้งานแต่ไม่ตกท้องช้างนะคะสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างรูกลมสวยๆเลยนะคะไม่มีเลือนไม่มีรบนะคะ นี่สภาพกริบเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องยนต์แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะตัวรถเนี่ยรับประกันโครงสร้างเดิม body เดิมให้และที่สำคัญนะคะเรามี warranty ให้จากบริษัท 1 ปีคุณพี่เป็นการดูแลหลังการขายให้นะคะสำหรับใครที่สนใจหารถไปใช้งานอยากให้เป็นรถกระบะ4ประตูออโต้คันนี้ตอบโจทย์พี่แน่นอนไม่น้อยไม่พอเนี่ยราคาดีอีกต่างหากได้เป็น4ประตูออโต้อีกคุณพี่ขับไม่เมื่อยขานะคะขึ้นเขาลงเขาสบายเดินทางกลับต่างจังหวัดปลอดภัยนะคะช่วงล่างแน่นๆตัวรถสูงวิวทิวทัศน์ดีนะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.69% พี่ๆที่มีรายได้ตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไปอายุงานเกินปีไม่ติดประวัติแบล็คลิสต์บูโรนะคะมาจัดรุ่นนี้ได้เลยนะคะมีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านท่านนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนใน 77 จังหวัดในประเทศไทยไม่สะดวกมาดูรถไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์พวกหนูไปเซ็นให้ได้หมดนะคะมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากไว้ด้วยกับคลิป Revo คันนี้ใครสนใจทักเข้ามาได้ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยฟรีดาวน์ได้เลยคุณพี่ไม่ต้องหาเงินมาออกรถนะคะวันนี้หนูลาไปก่อนนะพี่ๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ